นกในตำนานตอนที่ 25 ฮูม่าเบิร์ด นกฮูม่ามักถูกมองว่าเป็นสัตว์ในตำนานที่น่าหลงใหลที่สุดชนิดหนึ่ง และมันยังได้ทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้ในจินตนาการของมนุษย์ ในวัฒนธรรมและศาสนาต่างๆ มากมาย นกที่น่าตื่นตาตื่นใจและหายากมากๆ ตัวนี้ เป็นแหล่งความมหัศจรรย์และเป็นแรงบันดาลใจสำหรับผู้คนมาหลายชั่วอายุ นกฮูม่ามีรากฐานอันลึกซึ้งในเทพปกรณัมอันซับซ้อน มีต้นกำเนิดอันโดดเด่นและเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเทพนิยายเปอร์เซีย ตามตำนานนกฮูม่ามักถูกพรรณนาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่งดงาม เป็นอมตะ น่าเกรงขาม โดยก็เชื่อกันว่านกในตำนานนี้มีความเชื่อมโยงกับสวรรค์อย่างที่หาที่เปรียบไม่ได้ เปรียบเสมือนว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์กันเลยทีเดียวเชียวครับ นกฮูม่าได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคลาภ ความบริสุทธิ์และความเป็นอมตะ กล่าวกันว่านกฮูม่าจะนำพาพรและโชคลาภมาสู่ผู้โชคดีที่ได้พบเห็น ซึ่งผู้ที่ได้พบเห็นนกฮูม่านี้จะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองและมีความสุข ความบริสุทธิ์และความเป็นอมตะของนกฮูม่าเป็นสัญลักษณ์ของวัฏจักรแห่งชีวิต ความตายและการเกิดใหม่อันไม่สิ้นสุด ซึ่งถือเป็นแนวคิดที่ฝังรากลึกในจิตวิญญาณของชาวเปอร์เซีย นอกจากตำนานเปอร์เซียแล้ว เรื่องราวความสำคัญของนกฮูม่ายังได้แผ่ขยายออกไปทั่วโลกอีกด้วย ในนิทานพื้นบ้านอิสลาม นกฮูม่าได้รับการสรรเสริญว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญยิ่ง ซึ่งเชื่อกันว่ามันมีพลังในการมอบราชบัลลังก์และอำนาจอธิปไตยให้แก่บุคคลผู้มีคุณธรรมอันสูงส่ง และสัญลักษณ์นี้ก็เป็นการเน้นย้ำถึงบทบาทของนกฮูม่าในฐานะผู้ชี้นำพรและโชคชะตาอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ส่วนในนิทานพื้นบ้านของเอเชียใต้ โดยเฉพาะในอนุทวีปอินเดียนั้น จะมีการตีความของนกฮูม่าแตกต่างออกไปเล็กน้อย กล่าวก็คือนกฮูม่าจะถูกเชื่อมโยงเข้ากับแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงและการรู้แจ้งทางจิตวิญญาณ โดยการที่ได้พบเห็นนกฮูม่าจะถูกมองว่าเป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้งที่สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล หรือการเดินทางสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น การตีความที่หลากหลายนี้เน้นย้ำถึงความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวของสัญลักษณ์นกฮูม่านั่นแหละครับ ในดินแดนแห่งเทพนิยายนกฮูม่าถูกพรรณนาว่าเป็นสัตว์ที่มีความสง่างามอย่างน่าอัศจรรย์ รูปลักษณ์ภายนอกของมันก็เต็มไปด้วยรัศมีแห่งความลึกลับ ในตำนานเปอร์เซียกล่าวว่า มันจะมีลักษณะคล้ายนกขนาดใหญ่ที่มีขนอันงดงามระยิบระยับ ราวกับแสงเรืองรองที่มาจากต่างโลก เชื่อกันว่าขนของนกฮูม่าจะมีสีสันที่หลากหลาย มีตั้งแต่สีฟ้า สีเขียวเหลือบรุ้ง ไปจนถึงสีทองและสีแดงสด โดยก็ว่ากันว่าขนที่เปล่งประกายระยิบเหล่านี้ สะท้อนเฉดสีที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาของท้องฟ้านั่นเอง นกฮูม่าโดยทั่วไปจะมีคอยาวสง่าและมีลำตัวเพรียวสวย ปีกของมันแผ่กว้างและงดงามดูคล้ายกับนกฟีนิกซ์ ดวงตาของมันถูกบรรยายว่าลึกล้ำและเปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ อันสะท้อนถึงภูมิปัญญาและความรู้โบราณอีกด้วยครับผม